สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยโลกล่าแล้วครับผม โอ้โห ก่อนอื่นนะครับผมก่อนไปรับชมนะ ต้องเป็นอวยพรก่อนนะครับผมวันนี้เป็นวันไหว้นะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับผมจะได้มีเงินเอามาเปย์ร้าน Gor Or For ของเรานะครับผมอ่ะก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขครับผมบริหารการเงินให้ลงตัวนะครับผมแต่ว่าผมมีหน้าที่เจ็บให้ทุกคนดูอยู่แล้วนะครับผมยังไงผมฝากนิดนึงถ้าเกิดดูผมเกินสิบคลิปนะครับแล้วใครยังไม่ subscribe นะครับผมไหว้เสริญตรงนี้นะครับผมต้องการขยายฐานคนดูให้แตกกระจายเบอร์ไปเลยนะครับผมมาวันนี้เราจะมาสุ่มสกินครับคาเฟนี่ Auto Archon นะครับผมบอกเลยที่นี่เป็นที่เดียวที่แบบว่าคิดสูตรลัดเรียบร้อยแล้วว่าต้องเสียเท่าไหร่รู้เลยแล้วก็ถ้าเกิดแบบดูแล้วเกิดกิเลสขึ้นอยากได้ก็จัดที่ร้าน Gor Or For ได้เลยนะครับผมไม่แน่ใจเลยว่าวันนี้คิวจะเยอะหรือจะน้อยนะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าจังหวะที่ร้านมันระเบิดแบบนี้นะครับใครที่โอนเงินส่ง Open ไอ ดี มาแล้วฮึบไว้นั่งสมาธิไว้ไปปลูกปะการังปลูกป่าอะไรแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวแอดมินเร่งเร่งทำให้นะครับผมอย่าตามเพราะตามอ่ะแปลว่าเป็นการต่อคิวใหม่นะครับผมมาแต่ว่าการสุ่มเนี้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมไปแอบส่องแล้วมันมีโปรเติมเงินนะครับผมไปดูกันเลยนี่ไงโปรเติมปองรับไอโทเค็นที่ใช้นะยี่สิบเอ็ดอันนะโอ้ my goodness แล้วก็พิเศษแต้ม วี ไอ พี คูณสามแล้ววันนี้ครับผมจริงไหมเนี่ยเติมยังไงก็แต้ม วี ไอ พี คูณสามเหรอชัวร์ไหมเนี่ยอ่ะอ่ะโอเคไม่ไม่ไม่มั่วกันนะโอ้โหปั๊บโอเคมันก็จะมีของเยอะแยะมากมายทุกคนรูปยังโหลดไม่เสร็จเลยทุกคนรีบขนาดไหนนะอ่ะอันนี้ผมสรุปมาให้แล้วนะครับสำหรับใครที่เติมตั้งแต่แบบขั้นสุดอะนะครับผมถ้าจะตรงแพ็คร้านกอฟอนะมันจะไม่นับตัวโบนัสนะครับมันก็เลยต้องแบบแปลกๆนิดนึงคือคุณต้องเติมคือ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับอันนี้ผมแบบคิดพิเศษให้ละจะได้ทั้งหมด สี่พันเก้าสิบ คูปองคุณจะได้รับทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้ประกอบไปด้วยอะไรครับคือคูปองอย่างเดียวอ่ะห้าร้อยกว่าๆนะเดี๋ยวผมขึ้นให้เป๊ะๆนะครับแล้วก็ตัวโทเค็นที่ได้เล่นอีกยี่สิบเอ็ดอันตีเป็นมูลค่ากว่าหกร้อยคูปองนะครับผมซึ่งเติม สามพัน ได้พันหนึ่ง return สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเอาอยู่แล้วก็เติมครับแต่ว่าไม่ต้องรีบเอาวันนี้นะเดี๋ยวผมไปกดให้ดูก่อนตามแพ็คที่ผมบอกเลยอ่า สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จัดเต็มแน่นอนนะครับ ได้ สี่พันเก้าสิบ คูปองนะ ไม่มีร้านไหนเรียกแบบคำนวณให้กริบเท่านี้แล้วนะครับ มาหลังจากเราเติมทุกอย่างแบบยิ่งยวดมาแล้วนะครับผมก็กดรับทั้งหมดไปเลยนะครับผม โอ้ my god เดี๋ยว เดี๋ยวผมเข้ามา เดี๋ยวไปเปิดของที่ได้นะครับ มาวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มสุ่มคาเฟนี่กันนะ คาเฟนี่เนี่ยผมกิจกรรมเนี้ยผมอยากจะให้มองว่าเป็นโกโจนั่นแหละ แต่ว่าโกโจมัน หกสิบ ครั้ง แต่อันเนี้ยมัน ห้าสิบ ครั้ง มันคือเวเลสตรุษจีนปีที่แล้วเลย เป๊ะเลยนะครับ แล้วก็มันหมุนฟรีทุกๆวันนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งนาฬิกาปลุกครับ ใครที่อยากเป็นสายประหยัดนะ ก็ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วมากดแบบเดิมทุกๆวันเข้าใจปะเออ แล้วคำถามยอดฮิตสุดปังสุดปัวว่า พี่ถึงตรงนี้แล้วอีกเหมาอีกกี่บาทนะครับผม ผมก็เคยสรุปไว้ในคลิปที่วิเคราะห์กิจกรรมโกโจแล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ อ่า มันไม่มีอะไรมากเลยทุกคน ผมสรุปเป็นสูตรลัดนะ แต่ถ้าใครอยากพิสูจน์สูตรก็ไปดูคลิปไอ้ตรงลิงก์ข้างล่างนี้อีกทีนึง คือคุณต้องเอาสิ่งที่คุณเหลือคูณกับ สิบเก้าจุดสามสาม สิบเก้าจุดสามสาม มาจากไอ้คลิปนั่นแหละ ที่ผมคิดวิเคราะห์แยกแยะไว้เรียบร้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นการสุ่มคาเฟนี่แบบ day one นะ แนะนำว่า day one คือ ห้าสิบ อะ คูณสี่ นึกออกปะ เพราะว่ามันต้องมี สี่ ครั้งที่ผมต้องหมุนเต็มๆ ก็คือเป็น สองร้อย ถูกไหมครับ แล้วก็ครั้ง ครั้งแรกเนี่ย ผมยังขาดการันตีอีก ยี่สิบสาม ก็แปลว่า สองร้อยยี่สิบสาม คูณ สิบเก้าจุดสามสาม ถ้าผมคิดแบบเร็วๆ เพราะว่าผมกด กดเครื่องคิดเลขมาแล้ว คือมันอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยสิบ สี่พันสามร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นใครที่จะเอา day one นะ สำหรับที่จะมาเติมเกมนะครับ แพ็คนี้เลย สามพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ จะได้ สี่พันสามร้อยยี่สิบ คูปอง แล้วก็ได้โทเค็นแถมอะไรคืน อะไรเงี้ย ก็จบนะครับ หรือว่าไปอยากประหยัดหน่อย อยากลองหน่อยก็คือ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท คือยังไงคุณต้องเติมแพ็คนี้อยู่แล้ว เพื่อไปเอาไอ้โทเค็นฟรี ถ้าคุณจะใช้คูปองที่คุณเติมมา ไม่แนะนำเติมเพิ่มอีกหน่อยนะครับผม ผมแนะนำเลยว่าถ้าจะเอาต้องเติมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนเลย ยี่สิบหก ครั้ง ขอแบบตัดนะครับ เพราะว่าขอแบบข้ามแอนิเมชันนะ เพราะว่าจะได้แบบเร็วๆหน่อย อ่ะ ไปเลย ไม่มี ไม่มีดวงดีครับ ไม่มีดวงดีไป กด กดยับ กดให้ยับ กดให้หมับ กดให้แมป อื้อหือ อะไรคือดวงดี อะไรคือดวงดี แต่ถ้าคุณจะเติมเกมต้องต้องร้านกอฟอถ้าคุณจะเติมอวคุณต้องร้านกอฟอครับ รีบแรปแรปเหมือน เหมือนกอเร็ว แต่จริงๆไม่ใช่อะไรครับ โอเค ไม่ได้อะไรเลย ลดไปล้วนๆนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มแบบเจ็บจริง เจ็บจัง เก็บ เจ็บกระมังแล้วนะครับผม คือสุ่มแบบ ถ้าสิบครั้งเนี่ย ราคาเต็มคือ สองร้อยเก้าสิบ นะ ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมกดไปก่อน อ่า ครั้งแรกจะลดนะครับ ผมเริ่มด้วย หนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยหกสิบ นะ ไป หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบ เรียบร้อยครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ ให้คุณมาแลกเล่นฟรีตรงนี้ได้นะ ผมก็แลกไปดิสิบครั้งใช่ไหม ปรับครับ แต่เดี๋ยวก่อน อันเนี้ยคุณแลกแค่สามครั้งก็จบแล้วนะครับผม แปลว่าครั้งแรกผมโดนการันตี ผมเข้าใจว่ามันจะการันตีให้ผมตลอดเวลาแหละ ตามสไตล์ของกาลีน่าเพื่อนรักผมนะครับผม เพื่อเล่นฟรีนะ อย่าไปเลือกส่งเข้าคลังนะ อ่ะ เราได้ลูกแก้วขอพรแล้ว คราวนี้เราก็ไป โอ้โห แบบ อ๋อ ผมกดข้ามแอนิเมชันไง โอเค น่าจะได้รูปโปรไฟล์ ไปไปขอ เอาขอแอนิเมชันหน่อยนะครับผม อ่ะ ต่อไป สองร้อยเก้าสิบ ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่า สาม ครั้งเล่นฟรีหนึ่งนะ ก็ถ้าถึงตรงเนี้ยคือ สองร้อยคูณสิบเก้าจุดสามสาม ก็ประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย นะ ที่ผมจะต้องโดนนะครับ จากคูปองที่ผมใช้นะ ถ้าเหมานะ กรณีไม่มีดวงนะครับผม ไปกันเลย เออ ให้ลูกแก้วให้มันทำงานหน่อย ไอ้หนุ่ม จะได้ไม่รู้ว่าเราล็อก เออ นะครับ ไปสามครั้ง มับเข้าไป มับเข้าไป รัวครับ รัว แนะนำนะ โอ้ย ได้ส่วนลด กดไปก่อนนี่ อย่าเพิ่งลำไย โอ้โห ดีดีดี อย่างงี้มันมีส่วนลดเบี้ยบ้ายรายทาง แต่ว่าไม่มีดวงอะไรให้เลยเหรอ หยาบจัดนะครับ ไม่ต้องรีบนะทุกคน กดตั้งนาฬิกาปลุก แต่ผมอะ สตรีมเมอร์ไง ต้อง day one ไง เออ ขอพรหน่อย ประกอบเป็น อี อีคาเฟนี่เป็นงูผีหรือเปล่า อืม โอ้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 ยครับผม อีโมจินะ ไปกันต่อก่อน อ่า ไป บล็อกเข้าไป ยัง ไม่มีการดวงดีอะไรทั้งนั้น กับช่องนี้ไม่มี ไม่มีหรอก แกไม่เคยให้อะไรฉันหรอก งานเงินไม่เคยจ้างหรอก เข็นเงินเข้าบริษัทเยอะแยะ บ่นครับ ช่วงเป็นช่วงบ่น ไป บล็อกเข้าไป อู้ ประหยัด เรียกว่าประหยัดหมู ประหยัดหมูสิบครั้งนะครับผม ไป คำแก้วเป็นงูผี มาเลย มาเลย จะได้รู้ว่าไม่ได้ล็อก ใช่ป่ะ ใช่นะ โอ้ my god โอ้ my god ผมได้สกินครับทุกคน โอ้โห โอ้โห แต่ว่าอะไร เอฟเฟกต์สังหาร อะไร อ่า จริงๆอ่ะ ผมไม่เอานะ ผมว่าผมจะไม่เอา แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสุ่มแบบลองอีก ไอ ดี นึง ว่ามันจะดวงดีแบบนี้ไหมนะ เพราะว่าผมดวงดีแบบเจ็บไม่หนักอ่ะ สองพัน กว่า โอ้ยสบาย ไม่ถึงด้วยดิ สองพันหนึ่ง ผมโดนไป สองพันหนึ่ง นะครับ แปลว่าค่ายนี้เขาดีจริงไหมทุกคน แล้วก็ไอ้พวกเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมค่อยๆเก็บนะ เออ ผมเป็นสาย eco นี่ วิธีนะครับ คุณก็ ก็มาค่อยๆ เดี๋ยวผมตั้งนาฬิกาปลุกเล่นเรื่อยๆนะ สำหรับ อุ๊ย จริงไหมเนี่ย เอาของฟรีได้เหรอ ฮัลโหล ตรุษจีน โอ้โห โอ้ my god เอฟเฟกต์สังหารและท่าเต้นได้เหรอ จริงไหมเนี่ย โอ้โห ทุกคนไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่ค่ายนี้แล้วนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะ จะเดี๋ยว อันนี้เป็นสาย eco แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งสุ่มแบบจัดเต็มให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความไม่งงนะ ไป โอ้มันจะดวงดีไปปะเนี่ย มา อันนี้ผมลองอีก ไอ ดี หนึ่งเลยนะ เติมมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมไปรับของอะไรเหมือนที่ ไอ ดี แรกทำเรียบร้อยนะครับ ขอลองหมุนฟรีก่อนดิ โอ้โห ทุกคนทำไมมันดวงดีเกินวะ ไม่น่าเชื่อว่าการให้แต่เอียเมียไป สองพัน นะครับผมจะเป็นผลขนาดนี้นะ งงมากแม่ครับผม ไปเลย เหมือนเดิมกาชาไม่ดวงไม่ดีอยู่แล้วนะครับผม เรียบร้อย หมดยัง ยังไม่หมดนะ โอเค ไป มาดูนะครับว่า ห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า มันจะเหลือเท่าไหร่วะ ลุย ลุย ขอแลกสามครั้งครับ ปึ๊บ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 อ่ะ เล่นฟรีสามครั้ง อันนี้ได้ลูกแก้วลูกแรกครับผม ยืนยันแล้วก็ขอพรไปเลย ได้อีโมจิเหมือนเดิม ภาพเดิมๆซ้ำๆครับ แต่ว่าผมรอบนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะขอเธอ แอนิเมชัน แอนิเมชัน โอเค โอเค ไม่ได้นะครับผม ห้าพันเก้า ไอ ดี แรกผม สองพัน นะ ผม complete ไปเรียบร้อยแล้วนะ ไป มันวืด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 อ้าว ได้ส่วนลดอีกแล้ว เหมือนเดิมเลยว่ะทุกคน ส่วนลดคือแบบล็อก ล็อกมงมาเหมือนเดิมเลยนะ โอเค แล้วก็แลกเล่นฟรีอันนี้โดนนะครับผม ต้องได้ อันนี้คือได้เป๊ะ ปั๊บเข้าไป เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือได้เลยไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่รูปโปรไฟล์นะ ตกใจแวบๆนะ โอ้โห โอ้ my goodness โอ้ my goodness นะครับผม ไป เอ่อ ดีดลูกแก้วไปครับ ปั๊บเข้าไป หมุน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 โอ้โห ประหยัด ประหยัด เก้าร้อย อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย กึบกึบ โอ้โห อ่า มีป้ายประกาศมารีวิวแล้วนะครับผม เฮ้ย แปลว่าผมว่าแบบไม่กิจกรรมนี้มันดูแบบไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะ โอ้ ลืมเลยทุกคน ลืมแลกเล่นฟรีเลย เหม่อครับผม ไปรัวๆ รัวๆครับ นี่ตัวที่สองนะ ดวงดีอีกดิดวงดีอีกดิ เอาละ อยู่ๆ ไอ ดี ไอ ดี หลักผมก็ต้องแบบ eco ไปนะ ปรับเข้าไป เก้าครั้งเอาเก้าก็เก้า มับเข้าไปจะได้รู้เกมดีเกมดีไม่มีล็อกหรอกเกมดีเนี่ย อ่ะนี่ครั้งเดียวเรียบร้อย คาเฟ่ได้ไหมวะเพื่อน เพื่อนเขาจะได้เติมเยอะๆกันรู้ป่ะ เนี่ยถ้าฉันเสีย สองพันสี่ร้อย อ่ะแกคิดดูแกรายได้เท่าไหร่ ยังไง ยังไง ไม่ช่วยทำมาหากินเลยเพื่อนไป สองครั้งผมขอแลกเล่นฟรีนะไม่ไม่ไหว save save งบไปเลี้ยงไปไป ซื้อขนมเลี้ยงลูกดีกว่า ไป เออไปดิแลกแลกเล่นฟรีไปเรื่อยทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะครับ มับเข้าไป ยังอีกเหรอ สิบแปดครั้งกดเลยโมโห เอาละไม่ไม่มีดวงดีอะไรกับเขาเลยนะครับ ค่อยๆเล่นไปทุกคน วิธีการดูราคาเหมาก็คือจำนวนที่เหลือ คูณ สิบเก้าจุดสามสาม พิสูจน์ไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้ผมเป็นอุ๊ยเขาบอกว่าสี่ครั้งได้แล้วเหรอเลือกอัตโนมัติหนึ่งครั้ง กดเลยทีละหนึ่งเลยลำไยเลยผมอะลำไยเลย มับเข้าไปโอเค เฮ้ย ไป สองครั้งแต่ว่าแลกอะไรไม่ได้แล้ว ถ้ารอพวกเนี้ยก็ประหยัดอีกยี่สิบเก้าทุกคนทุกคนว่าไงอ่ะเออแต่ว่าไม่รอเด ไม่รอเดอยากเหมาเด เอาละเอาละ โดนเหมาอ่ะทุกคน ไอ ดี สองนะแต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้เสียใจปวดใจแต่อย่างใดนะครับผมคูปองหายไปคือ สองพันสี่ร้อย นะใช่ป่ะ ห้าพันเก้าร้อย สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อย อ่ะก็ อันเนี้ยขนาดโดนเหมานะแล้วมันมีคูปอง return อีกโอ้โหวุ่นวายผมว่าเผลอๆอ่ะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจบแล้วแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณต้องเติมเอาไอ้ขั้นนั้นอยู่แล้วนะครับสรุปเลยว่าเหมาอ่ะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมได้ สี่พันเก้าสิบ คูปองแพ็คนี้น่าจะจบนะครับคุณก็ต้องมีดวงดีบ้างแหละแต่ว่าถ้าคุณสุ่มช้ากว่านี้ก็ดีครับจะได้ประหยัดไปอีกเรื่อยๆนะครับผมอ่ะแต่ว่าผมอ่ะรีบ day one แล้วก็อย่าเพิ่งไปโวยวายกาลีน่าว่าเฮ้ยพี่คูปองไม่เห็นอยู่กดตรงรับสกินนี่กดตรงไอ้ปุ่มเนี่ยเห็นไหมรับสกินเดี๋ยววงให้งามๆเลย มับเข้าไปรับสกินไป ลุย
Mountains and rivers, sun and moon, their ancient gods reside.
นี่คาเฟนี่เป็นงูผีครับผมนี่โอ้โหเป็นปีงูไงเขาก็จัดจัดงูมาให้งามๆครับงูทองครับผม โอ้โหยังเปิดตัวกันไม่เสร็จก่อน ไป เดี๋ยวนะครับ ขอไป ทำอะไรต่างๆนานาก่อน รับของครับค่อยๆรับของไป อันดับแรกครับผมว่ารูปโปรไฟล์คุณต้องวิบวับนะ ไม่รู้เลยไม่รู้เลยแต่ว่าผมติงนิดนึงมีมีน้องๆบอกผมมาเยอะมากว่ารูปโปรไฟล์นาคอสอ่ะไอนาคอสหัวตั้งอ่ะตอนแรกมันวิบแล้วตอนนี้ไม่วิบ คุณต้องมาชี้แจงเขานะลูกค้า บางคนบางคนเขาสะสมแค่รูปโปรไฟล์เว้ยกาลีน่ามึงก็วิบให้เขาหน่อยเข้าใจป่ะมันไม่ได้ยากเลยไม่ได้กินเนื้อที่สเปคมือถืออะไรขนาดนั้นเลยรูปโปรไฟล์วิบวับอ่ะเออให้เด็กมาถอนงอกบ้าบอ อ่ะไปกันต่อครับเปิดอะไรอีก เอฟเฟกต์สังหารและท่าเต้นนะครับผมยังครับอ่ะไปดูเอฟเฟกต์สังหารนะครับ ลุย คุณคุณมองว่ามันเป็นของแถมอ่ะคุณทำดีกว่านี้ได้อ่ะปุ๊บเป็นงูใหญ่อะไรก็ว่าไปดิ มันน่านักอ่ะอีโมจิคาเฟ่โอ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 ครับผมอ่ะไปดูกันสักนิดนึง หาไม่เจออีกนะครับปล่อยไปนะ มันหายากทุกคน ไอ ดี แบบเนี้ยมันมันหาอีโมจิยากจริงเปิดใช้ไปก่อน ค่อยว่ากันนะ ปุ่มป้ายนะครับปุ่มปุ่มป้าย มีป้ายมีปุ่มเยน่ามีแต่ปุ่มนะ ป้ายยังไงโอเคเดี๋ยวค่อยไปดูกัน นะครับผมแล้วก็รับอันสุดท้ายคือท่าเต้นนะ ไปคราวนี้เราจะไปเซตโปรไฟล์งามๆนะครับผม นี่ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ที่ตรงนี้นะครับผมใครอยากเป็นเจ้าของนะแต่ผมกะว่าเดี๋ยวพอสะสมไอ้ตรุษจีนนะไม่ไม่เอาละเก็บไว้เล่นเองแล้วกันจบๆไป ลำบากกันนักเออเล่นเองละ เป็น ไอ ดี ที่สองเล่นเองไปจะได้เพราะว่ามันมีฟีเจอร์ยืมสกินไงเออจะได้แบบอ่ะน้องๆยืมกันไปน้องๆน้องๆที่ออฟฟิศก็เล่นกันไปบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่งอพวกแกแล้วคนดูเออไม่งอลูกค้าหรอกครับผมไปต่อไปครับเราจะไปเปลี่ยนฮีโร่กันนะ เฟนี่นะครับมีสกินให้พูดถึงจริงๆเยอะเหมือนกันครับคือหนึ่งคือไอตัวแฮร์รี่ควินนะอันนั้นเป็นตัวสุดตัวปัวตัวปังของคาเฟนี่เหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งที่แบบทุกคนอาจจะจับต้องได้นะก็คือตัวลูกแก้วทองนะครับก็โอเคแล้วแค่นี้ก็โอเคหรือว่าจะเป็นตัว Ultimate Blossom ตุ๊ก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 ซากุระ Blossom อะไรเนี่ยก็พอใช้ได้แล้วครับแต่ว่าวันนี้ขอโทษด้วยวันนี้มันเป็นวันตรุษจีนต้องเป็นคำแก้วเป็นงูผีนะครับผมอ่ะผมว่าไอเซตตรุษจีนน่ะ เป็นรูปภาพมันไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะ ต้องเป็นโมเดลแบบนี้ครับครับขอโทษด้วยครับโอ้โหรูปรูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์มันโคตรใหญ่ทุกคน เออ สวย ไอ้กรอบเนี้ยสวย เออ คุ้มค่า แล้วก็คือถ้าดวงดีแบบผม ไอ ดี แรกโคตรคุ้มนะ เออ แต่ว่าผมว่าประมาณแบบ สามพัน สามพันสอง อ่ะ อาจจะได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบรอไปสุ่มวันสุดท้ายอ่ะ กิจกรรมมันอยู่สามอาทิตย์ไง เออ นะครับ โอเค ไปเราขอไปดูเอฟเฟกต์กันเลย อ่ะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะครับ ถ้าสุ่มแล้วนะ ทุกคนมาดูตรงนี้ด้วยว่า ผมว่า วี ไอ พี มันลืมดู วี ไอ พี ว่าคูณ คูณสามไหมนะ แต่ก็มันบอกว่าคูณสามก็ต้องคูณสามแหละนะครับ ไป อย่าลืม อย่าลืมมารับไอ้ตัว ตัวตรงเนี้ย เดี๋ยวผมวงให้เนี่ย ที่ยืม แต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าคุ้มสุดนะ เดือนหน้าผมค่อยสุ่ม เพราะว่ามันจะได้รีไง แต่เดือนหน้ามี มีเรื่องให้เสียตังค์แน่นอน กาลีน่าดูทรงแล้ว เขาไม่ปล่อยเราไว้ง่ายๆหรอกนะครับผม อ่ะ ตามนั้นไปดูเอฟเฟกต์กันเลยครับ
Auspicious times bring prosperity and fortune.
ประกอบร่างงูครับ Transformer กรับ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 เลื้อยครับ แฟบแฟบแฟบนี่ ฉันอยู่ข้างหลังงูจ้า วู้ฮู้ นี่ ตรุษจีนมีสามตัวแล้วนะ ที่ ที่ออกมานะ หนึ่งคือตัวแชงกเรีย ที่มันเป็นไฮยาเตะอะ mythical อ่ะ เออ นั้นก็แบบ random สัตว์มานะครับ อ่า ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเวเลส ซึ่งโดนด่าบ่อยสุดแล้ว เป็นแบบ mythical ที่ค่อนข้างแพงแต่ว่าโดนด่านะฮะ แบบเอฟเฟกต์ไม่ถึงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวคาเฟนี่นะ ไปไปดูการปรับแต่งต่างๆนานานะครับผม ปุ่มก่อน โห เฮ้ย ปุ่มอันนี้สวยว่ะ สวยเลยนะครับ สวยเลย เพราะว่ามันคือตัวสุดตัวปัวตัวปังนะ ซึ่ง ไอ ดี หลักผมก็ต้องเอาแหละนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอแบบ eco ค่อยๆเก็บไปนะครับผม เพราะว่าเวลาคุณยืม skin เนี่ย คุณก็ยืมแต่ skin แหละ คุณไม่ได้ปุ่มนะครับ นี่ป้ายนะครับผม เอาละ เอาละ เออ สายฟรีอ่ะ ได้หนึ่งครั้งก็ลุ้นได้ได้ปุ่มกับป้ายไว้แอคนะครับ เวลาไปยืม skin คนอื่นใช่ไหม ต่อไปครับ นี่ท่าเต้นนะ ยังไง ตอนแรกเป็นงูปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปืน ปืน ยังไงครับ ปืนเป็นฐานแล้วบินไปบินมา ฟิว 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 ปืนเป็นจรวด แล้วงูอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ไหน มันก็คือเป็นปืนอ่ะ ก็ยังดูไม่ได้เป็นงูขนาดนั้นนะ เอ่อ โอเค ปุ่มป้ายท่าเต้นครบนะครับผม ไป คราวนี้เราไปทดลองกันเลยครับ เนื่องจากเป็นตัวสุดตัวมงนะครับ ต้องเดินดูกันแต่เดินออกจากฐานเลยนะครับผม ไป ป๊าบ งูใหญ่จ้า มาโรงมาเสงมาเมียมาแม่มาโมมามา โอ้โห งูใหญ่เวอร์
They're a pain.
ปุ่มนี้คือแบบเดือดอะ ยิงคือเดือดนะครับผม ต่อไปครับ ขอยิงธรรมดาทีนึง ปิ๊บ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 โอ้โห ยิงแบบบั้งไฟอ่ะ ปั๊บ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  โอ้โห งูก็คือมีเส้นมีสายข้างหลังครับ ไป skill หนึ่ง เปี้ยงครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ถ้า cooldown ใหม่ล่ะ ปั๊บ เมื่อกี้สีเขียวนี้เหลืองครับผม โอ้โห ยังไงอีก ยังไงอีก เก็บ stack เอโกเปี้ยง เขียวเหลืองแดงครับผม โอ้โห เมื่อกี้เผลอไปกดท่าสอง โอ้ my god เหมือนท่า ท่า warp ไอยีน่านึกออกว่า ไม่เขาเรียกว่าท่าอะไรวะ ไอ้ท่าที่มันแปลงร่างอ่ะ แปลงร่างกลับจากดาบคู่อ่ะ โอ้โห skill สองแบบ งูโกรธอ่ะ นึกออกว่าเปี้ยง เปี้ยง นี่สีฟ้านะ ฟ้าหรือเขียวอะไรประมาณนี้นะ อ่า ดูต่อไปก่อน เก็บแตกก่อนชีวิต ไป เหลือง เหลืองนี้จะเป็นนกกระเรียนนะ เปี้ยง ไป มีอะไรอีก มีอะไรอีก อ่า ถ้าวิ่งนะครับ สไลด์ โอ้โห สไลด์ไม่แรงเลยอะ สไลด์ไม่ปังเลยอะนี่แดงครับผม โอ้โห ถ้าสไลด์นี้ไม่ให้ผ่าน แต่อันอื่นให้ผ่าน นี่ โอ้โห สีฟ้า ผมว่าสีฟ้า ไอ้สีเขียวเนี้ยจาง สีแดงอ่ะดูแบบ เหลืองนี้ก็ดี เหลืองก็แบบเหมือนแบบ ยิงแบบพลังธรรมชาติ ต้องสีแดง ต้องสีแดง อ๋อ มันแรนมันไม่ใช่ random เว้ย มันก็ มันก็ไล่ไปตามแบบ ลำดับที่คุณกดเลย อ่ะ ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นสีฟ้าที่ผมบอกหงอยๆ โอเค เข้าใจแล้ว ต่อไปก็จะเป็น สีที่แบบเสียงเย็นๆหน่อย โอเค อ่ะ มันไม่ได้ random นะทุกคน มันตามที่มันเรียง มันเป็น sequence นะ ไม่ได้ random นะครับผม อ่ะ นี่ท่าสไลด์ครับ ต่อไปครับฟูซิเลต กูว่าไม่รู้เรื่อง กูว่าเล่น มีลอเลี้ยวสักตัวหนึ่ง ติ๊กติ๊กติ๊กปึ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 ๊กมีลอเลี้ยวสักตัวหนึ่งก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ ติ๊ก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 ครับผม เรียบร้อย นี่ป้ายขยิบตาหนึ่งทีนะครับผม ขออภัยด้วยอัดซ่อมนิดนึง อันนี้คือท่า warp นะ ไป ป๊าบ โอ้โห งูใหญ่ งูใหญ่พันเสา โอ้ my goodness ถ้าให้ warp ไม่รู้เรื่องต้องกดไงรู้ป่ะทุกคน กด skill หนึ่งปั๊บ warp ด้วย อ่ะ ไป โอ้โห พี่จะใหญ่ไปไหนเพื่อน โอ้ตาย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  warp เข้าไปครับ นี่ ถ้าให้แบบว่าอลังการสุด ต้องกด skill หนึ่งเป็นสีแดงนะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ ทันพัวนัวเนีย โอ้โห อยาก warp ใหญ่ต้องทำอย่างนี้นะครับผม โอ้โห จุดพงจุดพลุ มั่วมั่วซั่วตัวหล่งไปหมดนะครับผม อ่ะ โอเค ไป ไปกันต่อ โอ้โห จัดเต็มสุดๆจริงนะ ก็สรุปกันอีกทีครับ ถ้าโปรเติมเงินเอาทุกขั้นนะครับ ผมว่าได้สกินด้วยคือ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ได้สกินแบบ Day one ไปแน่นอน สี่พันเก้าสิบ คูปองอันนี้จบนะครับ แต่ว่าคุณเติมแบบนี้แหละ สามพันหนึ่งร้อย แปดสิบ บาทนี่แหละ แต่ว่าคุณค่อยๆสุ่ม เอาประหยัดนะ คุณค่อยๆสุ่ม ตั้งนาฬิกาปลุกมาสุ่มทีละวันทีละวันนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับผม ก็จะได้โทเค็นฟรี ผมไม่แน่ใจเลยว่าโปรเติมปองเนี่ย มันหมดเมื่อไหร่ แต่คุณต้องเติมระหว่างที่โปรเติมปองมันอยู่อ่ะ เพราะมันประหยัดแบบเยอะมาก ได้โทเค็นฟรี ยี่สิบเอ็ด อัน ได้คูปองคืนอีก ห้าร้อย นะ ไม่รู้จะคุ้มไปไหนนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ แล้วก็ถ้านึกถึงกิจกรรม ROV ก็ต้องช่องนี้กดสุดกดตึงทุกกิจกรรมนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไม่มีชุดไหนเหมาะเท่าชุดนี้แล้ว เออ